ัสดีสบายดีพแม่พี่น้องชาว youtube และ facebook ที่กำลังติดตามซองเทงสติอและเพจรถไทยนามือสองเนาะวันนี้มีรถไทยเข้ามาใหม่เนาะมีหลากหลายคันเลยเนาะสิบปลายกว่าคันพวกทั้งพุ่นเน่จะมาพาเบิ่งพาสมเนาะรถไทยที่เข้ามาใหม่ไม่งามๆเลยเนาะอันนี้จะเป็น ET เก่าหาเด้อตันนี้ ET เก่าหา กูตะอีทีกเลยตัวนะกับโค้งสยามหนึ่งสมหนึ่งกูตะเทะเนาะตัวนะ่ 1, 3, 1. ตัวต่อมากะเป็นอาทีลอยพัสด์อีลอยสิบเนาะก็ตัวอธีลอยสิบพัสดเนาะตัวนี้เนาะกับโค้งตาเงาเนาะไ,ไม่อะไรตัวตาเงาสามต้นหางเลยเราเล็กมันยัง ไม่ได้ลงหน้าเลยนะเบิ่องหล่อเล็กต่อมาก็เป็นอีทีกะหาน,ะกาน,นะานะกับโค้งสังทองมีหลายคันเนาะมีหลายคันแล้วก็โคต่อมาก็เป็นอาร์ทีลอยสิบจะเป็นเอ่อเข้าอื่นยังอาทีตาหน่อยบอ่บ่เป็นตาเพชรตาหน่อยตัวน,นี้การันเดิมเนาะเครื่องทุกเครื่องเดิมเดิมทุกคันเ,เนานะตัวน,นี้จะเป็น โครงสยามหนึ่งสามหนึ่งนะตัวนี้จะบ่มีมันเป็นตัวแหลกนาะตัวนี้บ่มีจะบ่มีเส้นลักคูบตาอยู่นี่แต่ว่าจะมีหนึ่งสามหนึ่งอยู่นี่เนาะเส้นลักเพิ่นงามนะขับมาใหม่หลายคันเยอะเดี๋ยวราคาเดี๋ยวจะมาสรุปให้ฟังแต่สายหาสาเนาะเดีย๋ยวพาพาเบิ่งพาชมก่อนพาเบิ่งพาชมมีหลากหลายคันเนาะ คันนี้เนาะคันนี้เป็นอีทีเก่าหาตัวงามเป็นเดิมเลยตัวแห่งๆที่อีทีเก่าหาดูตาแทถเดอ้อดูตาแทถตัวนี้เป็นโคง้งออสยามหนึ่งสามหนึ่งงามเลยนะ ตัวนี้เพิ่นปิดไปแล้วเนาะตัวนี้อาทีร้อยพัดเพิ่นโอนเงินมามัดจำเรียบร้อยเลยนาะตัวนี้งามเลยตัวนี้กับโครงตาสามโครงสยามพัดบวกตาสามนะตัวนี้ตาสามแผลเดอ้อนำเข้าจากไทยโดยตรงงามเลยตัวนี้ผู้่นจองเนาะตัวนี้ราคาสี่สิบเก้าล้านตัวนี้ได้ครบสุดเลยเนาะตัวนี้ ราคาคันในสี่สิบเก่าละแต่ว่าปิดไปแล้วเนาะตัวนี้อุปกรณ์นะ้ายเนาะขาดไทยคันนี้เพิ่นกระขายไปและนะ้วเนาะคันนี้ขายไปแล้วเด้อเป็นยังปรทันมาเอาเป็นเอาทางมาเกาะไว้เป็นยังประธานเมือ่องขายไปแล้วคันนี้อาทีเก่าซูนตัวนี้ตัวรุ่นเก่าเนาะตัวนี้งามตัวนี้ก็ไดนะ้กับโครงเอ่อ ยามหนึ่งซ yep. ้ำหนึ่งคูปต้าสยามหนึ่งซ้ำหนึ่งเนาะตัวนี้หนึ่งซ้ำหนึ่งลายยามงุ่มเน้ะตัวนี้ยามงุ่มตัวนนงามตัวนี้นกตัวนี้ปิดไปเลยรได้ตัวนี้กระโค้งเขาก็มีลายเนาะโค้งโค้งตัวนี้ยังหลังอยู่เนาะยังบันทันทำความสะอาดยังหลังยังเก็บอยู่พอหลุดมามันจะเปื้อนนั่นต้องมาหลังมาขัดใหม่ คงสยามผัดบวเบิดซองโค้งแล้วตัวนี้ต่อมาจะเป็นโคงลิงลมเลาวตัวนี้ลิงลมลิงลมสายฝาเริ่มตั้นการแหงเลยตัวนี้แหงเลยสติเกร์ยังอยู่ครบงามเลยแบกอะไรครบเนาะอุปกรณ์ขาดไทยคือแบบครบเลย หล่อเล็กหลอยยางพุกหลอยยางกองตองนี้ออกงานตัวนี้ก็จะเป็นอ t ีเกาหาอซลิเนาะเอสซิลีนัส่วนแรกยวามามีแต่เอสซิลิโคบตะเกาหากับโครงสยามแท็กเตอร์เดิมเดิมตัวก็โอ้โหซึมงมเลยต สนใจตัวใดกสอบทามไดเนะาะราคาเดี๋ยวจะมาแจ้งอีกแต่ไซห์หาไซราคาให้เบิ่งบรรยากาศเบิ่งครับชมก่อนเนาะแต่ละคันแต่ละคนเป็นยังไงงามตัวนี้เดิมๆเ,เลยเสียงนเบาๆวเวนาะสภาพตัวต่อมาจะเป็นสยามแท็กเตอร์คือกันเนาะตัวนี้กับเครื่องอีทีเก่าหาคือกันตัวนี้ก็ไ,ได้เดิมแหงซึมกันเล็กน้อยเนาะ งามตัวนี้ก็เลยตัวนี้ก็บอีทีเกาหาเอซิลิคคนเดอร์ตัวนี้เหล่ายางเนาะเหล่ายางตัวนี้เป็นของตัวคนจำเนาะเตรียมจัดส่งอุปกรณ์มันท hey. ี่เลขาไทยครบกับตัวนี้ก็บอีทีเกาหาเนาะตัวนี้เออตัวนี้เป็นอีทีอีทีหล่อสิทธิ์เตัวนี้ต่อมาก็จะเป็นอีทีเกาหาคุปตะนั่นตัวนี้บนมันเอซิลิตัวนี้ ร่อมาก็จจะเป็นอาร์ทีหลอยสิบงามตัวนี้มันประกอบเนาะรอประกอบอยู่งามเลยแต่เบิงครับสมโกดังหลดเนาะกำลังเอาขาวมาใหม่เนาะหลดมุกนประกอบเนาะก็มีรอเก็บรายละเอียดเพื่อความสวยงาม ตัวใดอันนั้นเองครคือตัวนี้ก็เก็บซีใหม่แล้วตัวนี้เก็บซีแปดสติ cker ใหม่เลยตัวนี้ราคาเริ่มต้น,น,นแต่สามสิบไปหล่านหาสี่สิบเก้าล้านเนาะตามชุดแมนคือคันนี้ก็ตกอ,อยู่สแปดล้านสแปดล้านไปหาสี่สิบเก้าล้านห้าสิบล้านสูนงสุดจะอยู่แถวนี้เนาะสนใจคันใดก็สอบถามมาเนาะ ราคากับบสาัมาถเจ้งได้เบดนั้แต่ละคันเพราะว่ามันมูนมนจื่อนะมูจื่อราคามันลายคันลดสิบปลายคันมีแต่สนใจคันใดก็สอบถามมาเด้